ของดีไม่น่าเบาอีกหนึ่งรายการ นี่ก็คือพิมพ์หน้าปก นะหรือกีบบัวของหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน ท่านเป็น พระเกจิอาจารย์ในยุคเดียวกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคและที่สำคัญก็คือเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเนียมเหมือนกัน แต่น่าเสียดายนะครับพระเนื้อดินของท่านเนี่ย นับวันราคายิ่งเบาลงเบาลง นะ หรือว่าแพงขึ้นก็ไม่รู้นะครับขึ้นอยู่กับ นักเล่นนะครับหรือว่าขึ้นอยู่กับ ผู้ซื้อผู้ขายมากกว่า นะเนื้อดินองค์นี้เนื้อดินจัดมากผ่านการใช้มาหนึกนะ สุดๆเลยองค์นี้นะครับทั้งหนึกทั้งแน่นสังเกตพิมพ์ก่อนนะนะครับสังเกตพิมพ์พระพิมพ์พระเนี่ย จะกดแล้วเนี่ยก็จะมีการปาดข้างนะ รอยปาดข้างนี่สำคัญ นะพระหลวงพ่อโหน่งจะมีรอยปาดข้างเมื่อกดพิมพ์แล้วนะกดพิมพ์ลงไปก็จะมีการปาดข้าง นะไม่ต้องไปจำรอยปาดนะแต่ต้องมีการปาดข้าง แม่พิมพ์ก็จะมีอยู่ด้านนี้นะแล้วก็มีรอยปาดข้างบางองค์อาจจะมีรอยสับนะรอยสับเป็น เขาเรียกว่าบ้างบ้างบ้างก็ได้นะอย่างนี้ครับ เนื้อจัดจัดหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน